สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็จะพามา แก้ไขนะครับ ตะกั่วบัดกรีนะครับ เวลาที่ มันบ่ดูดตะกั่วนะครับ ซึ่งช่างหลายๆคนนะครับ หรือว่าช่างมือใหม่นะครับก็ คงจะ พบเจอปัญหานี้นะครับ คือเว้าง่ายว่าใช้ไปนะครับ จักพักหนึ่งนะครับ ใช้ไประยะหนึ่งนะครับ ตะกั่วบัดกรีเฮานะครับก็สิ มีปัญหาว่า เวลาเฮาไปใส่กับตะกั่ว บัดกรีแล้วนะครับ มันบ่ดูดนะครับ มันบ่ดูดตะกั่ว เฮ็ดให้เกิด ความ ลำบากนะครับในการ ซ่อมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับเรา จะมาลองวิธีนี้กันนะครับ ว่ามันจะ เป็นจั่งใดนะครับ มันจะ ใช้ได้ดีบ่นะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้เบิ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เบิ่งนะครับนี่ ตะกั่วบัดกรีนะครับ ที่เฮาใช้เป็นโดนๆนะครับนี่ เวลาที่ เฮา จะบัดกรีนะครับ เวลาที่เราจะบัดกรี นี่มันตกลงนะครับนี่เห็นบ่ นะครับร้อนแล้วมันก็บ่ดูด นี่ครับ เนี่ย นี่นะครับเบิ่งมัน ตกลงนะครับนี่ นี่นะครับ แต่ว่าอยู่ตัวก้านนะครับนี่ก้านของ นี่ครับอยู่ ปลายนะครับอยู่ปลายของหัวแร้งนะครับนี่หัวแร้ง มันบ่มีเลยนะครับ นี่นะครับปลายของหัวแร้งนะครับ มันบ่มี ตะกั่วนะครับบ่มีตะกั่วติดเลยนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งชัดๆนะครับ นี่นะครับเห็นบ่ครับ มันบ่ติดนะครับ ร้อน เนี่ย บ่ติดนะครับนี่ <coughs> พอร้อนแล้วก็ ตกนะครับบ่ติด ตกลงไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ รอยที่มันตกลงนะครับนี่ นี่นะครับ ซึ่งอยู่ก้านนี่บ่มีนะครับนี่ อยู่ก้านของตัวหัวแร้งบ่มีเลยนะครับนี่บ่ติดเลยนะครับ อยู่ปลายนะครับ บ่มีตะกั่วติดนะครับ เอานะครับ บางคนนะครับ หลายๆท่านก็สิใช้วิธีการใช้คัตเตอร์นะครับ ขูดออกนะครับ ก็ใช้ได้คือกันนะครับ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขูดออกให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้คัตเตอร์นะครับนี่ เพราะว่าปกติแล้วนะครับ ตัวหัวแร้งนะครับ มันจะมีเขาที่เคลือบนะครับน้ำยาไว้นะครับ เพื่อให้มันดูดนะครับ เนี่ยผมจะลองขูดออกนะครับ ขูดออกนะครับ มาเบิ่งว่ามันจะติดบ่ นะครับ นี่นะครับ ก็บ่ติดคือเก่านะครับ เห็นบ่นะครับ นี่ เนี่ยบ่ติดคือเก่านะครับ ถึงเราจะขูดออกก็บ่ติดนะครับ นี่ นี่นะครับ บ่ติดนะครับ ทีนี้มาลองวิธีนี้เบิ่งนะครับ ผมก็จะขูดออกคือกันนะครับ นี่ ขูดออกคือกัน ใช้คัตเตอร์ขูดออกนะครับ ขูดพวกตะกันนะครับ พวกดำๆนะครับ ออกนะครับ ที่นี่นะครับ เนี่ยใส่น้ำยาประสานนะครับ หรือห้างคนก็เอิ้นน้ำยาบัดกรีนะครับ เอิ้นในหลายอย่างนี่ครับ นี่นะครับ สังเกตเบิ้งนะครับ นี่ จุ่มไปจังซี่นะครับ เนี่ยสังเกตเบิ้งนะครับ เนี่ยสังเกตเบิ้งปลายของตัวหัวแร้งนะครับ นี่เบิ้งปลายของหัวแร้งนะครับ นี่นะครับ สังเกตเบิ้งนะครับ หลังจากที่เราจุ่มๆน้ำยาเบิ้งนะครับ <coughs> นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นบ่นะครับ มันจะออกขาวๆ ออกมานะครับ เดี๋ยวลองใส่กับตะกั่วเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด น่ะ ดูดเลยนะครับ นี่ เห็นบ่ ติดเลยนะครับ นั่นน่ะ นี่นะครับ บ่หลุดนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่จุ่มกับน้ำยาประสานตะกั่วนะครับ ไว้จักมาพักหนึ่งนะครับ ไว้จักแป๊บหนึ่งนะครับ เวลามาใส่นะครับ นี่นะครับ นะ มันก็จะดูดตะกั่วนะครับ นี่ นี่นะครับ ดูดตะกั่วนะครับ นี่ นี่นะครับ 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 มันจะดูดตะกั่วนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเอาไปใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ แค่นี้นะครับ เทคนิคง่ายๆ นะครับ บางคนนะครับ ช่างบางคนอาจจะบ่ฮู้นะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะใช้วิธีการนี้นะครับ ในการแก้ไขปัญหาตัวตะกั่ว <coughs> แก้ไขปัญหาหัวแร้งนะครับ บัดกรีนะครับ บ่ดูดตะกั่วนะครับ นี่ ใช้วิธีการนี้นะครับ ลองแก้ปัญหาเบิ่งนะครับ เวลาเฮาเอาไป เวลาเฮาสิใช้งานแล้วนะครับ ตัวตะกั่ว ไอ้ตัวหัวแร้งนะครับ มันบ่ดูดตะกั่วนี่ มันก็เฮ็ดให้เกิดปัญหานะครับ เวลาเฮาไปใช้งานมันก็ยากนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เนี่ย เทคนิคนี้เอาลองไปใช้เบิ่งนะครับ ก็จะดูดได้ดีนะครับ สามารถเอาไป ตะกั่วไปใช้งานได้ เอาไปใช้งานได้ตามปกตินะครับ แต่แค่นี้นะครับ เทคนิค ลองเอาไปใช้เบิ่งนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับ กับช่างมือใหม่นะครับ ที่บ่รู้จักวิธีการสิไป แก้ไขปัญหาจั่งใดนะครับ บางคนบางท่านนะครับ ถึงกับซื้อเครื่องใหม่เลยนะครับ ซึ่งเฮ็ดให้เสียค่าใช้จ่ายโดยสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับ ลองไปใช้เบิ่งนะครับ แล้วก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
Oh,